หนีบไมค์ใหม่ก่อน เดี๋ยวเด้อ มื้อนี้เฮาจะเทสไมค์ใหม่เนาะค่ะเนาะ <laughs> เทสไมค์ใหม่เบิ่งเดี๋ยว เทตำบักหุ่งก่อน เทตำส้มก่อนค่ะ เทตำส้มก่อน เอื้อย กินตำบักหุ่งพี่น้อง ตำบักหุ่งเด้อ โอ้ย ตำบักหุ่งแคบหมูพี่น้อง แคบหมูทอดเอง เฮ็ดเองพร้อมมาหนึ่งหันเนาะค่ะเนาะ อันนี้อาหารคุณสา คุณสาเฮ็ดไว้ให้จ้ะ มันฝรั่ง มันฝรั่ง เอาอัน มันฝรั่งเอาอันเบคอนพัน แล้วก็เอาเข้าเตาอบ พิซซ่า คุณสาทำพิซซ่าไว้ให้ อันนี้ฮะ อาหารฝรั่งเนาะค่ะ อันนี้อาหารเฮา <laughs> อาหารเฮาบ่เกี่ยวกันเนาะค่ะ เดี๋ยวสิไปเอาอีกแนวหนึ่งมาก่อนค่ะ แนวหนึ่งที่น่าสนใจมากเลย เพิ่งไปเอามาเมื่อวานนี่แหละค่ะ ไปเอามาพร้อมไมค์นี่ล่ะ น้องเพิ่นกลับมาแต่เมืองไทยเนาะค่ะเนาะ น้องเพิ่นกลับมาแต่เมืองไทย สิให้เบิ่งว่าอีหยัง โอ้ย เดี๋ยว มันก็บ่คักเนาะ เอาตัวไข่ๆก่อน เอาโซ่ตัวไข่ๆก่อนเนาะค่ะเนาะ แมงกิหรีดค่ะ โอ้ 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 แมงกิหรีด กิหรีดไข่บ้านเฮา เอาแซ่บบัดนี้ แซ่บแมงกิหรีดบัดนี้ แซ่บแมงกิหรีด เลิกงาน เพิ่งเลิกงานมาเนาะค่ะเนาะ ไปเฮ็ดงานมื้อที่สอง ไปเฮ็ดงานมื้อที่สองมา บัดทีนี้ กลับมา ฉันสิมาลองไมค์ใหม่ก่อนว่ามันสิดังบ่ มันสิดีบ่ไมค์ใหม่เนี่ย แล้วก็ถอดมาฮอด สิบ่ขึ้นไลฟ์ค่ะ สิขึ้นไลฟ์วันศุกร์ วันศุกร์กับวันอาทิตย์เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเฮาสิหยุดมื้อนั้น คันมาช่วงนี้ก็เพื่อนๆเพิ่นก็ขึ้นอยู่แล้ว หลายอยู่แล้ว เฮาก็ต้องไปซอยเพื่อนก่อนเนาะค่ะเนาะ ไปเบิ่งเพื่อน ไปซอยเพื่อนก่อนเนาะ ได้ยินเสียงชัดบ่เนาะค่ะ เสียงแคบหมูเด้เนี่ย เฮ็ดเองค่ะ แต่ก่อนเป็นแม่ค้าขายแคบหมูเนาะ บัดนี้คันเฮาสิไปซื้อเพิ่น 5 ยูโร ยูโรหนึ่งก็ 35 บาทบ้านเฮา 5 ยูโรมีน้อยหนึ่ง กินบ่อิ่มหรอกค่ะ มาดามสิมากินของกินเล่นแบบนี้ กรอบๆนี่ มากินเล่นแนวนี้ แล้วก็เลิกงานมาก็เลย ก็สิตำบักหุ่งกินกับแคบหมู กินกับแมงกิหรีด เอาซอสแมงกิหรีด เอามา น้องเพิ่นอบแห้งนึ่งมาจากบ้านเฮาเนาะ บาดก็เอาแช่แข็งมา มาฮอดเนี่ย ยังเป็นแมงกิหรีดแบบสดๆเลย มึงดูไข่เต็มท้อง มาดามก็ขั่วใส่ แม่นหยังล่ะ ใบมะกรูด ตะไคร้ ขั่วใส่ใบมะกรูดตะไคร้ ก็รสดี รสดีแล้วก็ อิหยังอีก ซอสนิดนึง ตำบักหุ่งก็เป็นตาหน้าสนบ่ล่ะพี่น้อง <laughs> ตำบักหุ่ง กินเบิดบ่ล่ะบาด บ่เบิด อาหารคุณสาเฮ็ดไว้ให้เนาะ ฉันกลัวเธอหิว มื้อเช้านั่นเครียด เครียดให้มาดามนี่ล่ะ มาดามเว้าบ่ฟังความ เพิ่นว่า เพิ่นตั้งนาฬิกาปลุกไว้ เพิ่นละมา พอเฮาตื่นปุ๊บนาฬิกาลาวก็ปลุกเด้บัดนี้ เฮาสิไปเฮ็ดงานเนาะ เฮาบอกว่าเข้า 8 โมง ก็ตั้งนาฬิกาปลุกไว้ นาฬิกาปลุกปุ๊บ มึงวังออกมาจากเตียง ออกไปเบิ่งระเบียงน่ะ หลังบ้าน ฝนมันละปล่อยๆ เม็ดน้อยๆ น่ะนะ เธออย่าขับมอไซค์ไปนะ ฝนมันปล่อยๆ ว่าซั่นละว่านะ ฝนปล่อยๆ อย่าออกไปเด้อ รถเมล์ไปแล้วว่ะ เฮาบ่อยากขี่รถเมล์ เฮาเป็นคนลื่นเนาะ ตกแค่นี้หนึ่งพุ้นน่ะว่า พอเราเนาะ เราไปนอนหลับอีก พอเราลุกมาบอกเฮาแล้ว เราไปนอนหลับอีก ไปหาซอกกุญแจรถเรา ว่าเราเอาไว้ไส กุญแจมอไซค์ ได้กุญแจรถแล้วก็ไปตั๊ว ออกจากนี่ไปมันก็บ่ตกแฮงเนาะค่ะเนาะ พอทอไปฮอดเลยในเมืองไปนิดนึงอะล่ะ เบ็ดเฮานี่มื้อนี่ แต่เคยบอกอยู่ว่า ฝนอยู่ฟินแลนด์บ่แฮงเนาะ จั่งใดยังมามื้อนี่แฮง จอดมอเตอร์ไซค์ จอดมอเตอร์ไซค์แล้วก็เลยเอาเสื้อกันฝนน่ะออกมานุ่ง มันก็บ่นั่นแล้วล่ะ เพราะว่าช่วงที่เฮาขี่เราคิดว่ามันน้อยๆ เนี่ย มันก็เริ่มเปียกแล้วเนาะค่ะเนาะ เริ่มเปียกละ มัน พอสิไปฮอดหม่องเฮ็ดงานน่ะ โอ้ย เปียกเบิด น้องสาว น้องบีที่ว่าเฮ็ดงานนำกันน่ะ นางก็ว่า เจ๊ ทำไมเปียกอย่างเงี้ย เปียกตั๊ว ขี่มอไซค์จากฝนเนาะ พ่อใหญ่บอกก็บ่ฟังคำลาว มันเป็นคนจั่งซี้ว่าซั่นนะ คนลื่น คิดว่าเจ้าของไคแน่ บ่เชื่อเพิ่น เวลาฝนสิตก มันสิเปียก ก็บ่เชื่อ อยากชนะ อยากชนะเรา <laughs> เปียก ดีนะสลัดเอาเสื้อผ้าใส่กระเป๋าไปอีกชุดหนึ่ง มื้อนี้เฮ็ดงานมื้อที่สองเนาะค่ะเนาะ หลังจากที่หยุดโควิดมา บ่ได้ไลฟ์สดหาหมู่ สิไลฟ์สดหาหมู่อีกทีหนึ่งก็คือ วันศุกร์กับวันอาทิตย์ค่ะ มันเป็นวันหยุดเนาะค่ะเนาะ จะได้ไลฟ์สด ไข่ดีดี เบิ่ง 8 ยูโรพะนะ 8 ยูโร ก็อย่าดอกว่า มันมาไกล เรื่องปกติเบิ่ง เบิ่งหมู่อีพ่ออีแม่ ไข่อึ่งลึงอยู่ ยำไปบัดเดี๋ยวก็มันนั่น หวานเนาะ เอาอันนี้แหละ จานอันนี้แหละไปให้พ่อใหญ่เบิ่ง แล้วก็หยิบจับปั๊บโลดเนาะ เราหยิบอันนี้ปั๊บเนาะ อุ๊ย ตัวอะไร เพิ่นว่าอะไร ก็เลยว่าแมงจีหรีด เขานั่นล่ะ วางแล้วเช็ดมือ เช็ดมือ <laughs> เราขยงแล้วค่ะ เราขยงแล้วเนาะค่ะเนาะ มาฮอดกินอันนี้ไปแล้วเด้ กินอันนี้ไปแล้วก่อน ไปดูหน้าพันเบคอน กินไปแล้วสองอัน สามอัน เลยมาตำบักหุ่ง บักหุ่ง บักหุ่งซื้อมาแล้วก็กินผู้เดียวเนาะ เฮ็ดกินผู้เดียวมันก็บ่ค่อย บ่หมดไวเนาะค่ะเนาะ ก็สิจั่งซี้ล่ะ หน่วยหนึ่งตำอยู่หลายเทื่ออยู่ ก็คุ้มกับ <laughs> หน่วยหนึ่งซื้อมาล่ะมันแพง บ่ได้ไปร้านน้องสาวคนไทยเนาะ บ่ได้ไปร้านน้องคิด ก็เลยไปซื้ออยู่โซกด โซกดอยู่ห้างอยู่นี่ มันขายแพง แต่บักหุ่งมันน่ะกรอบ ขายแพงๆ แต่มันกรอบ ยกมือให้เลยแหละ ความกรอบของมันน่ะ วันศุกร์กับวันอาทิตย์เด้อพี่น้อง จั่งสิได้ขึ้นไลฟ์สด ถ่านี่เด้อ อย่าหนีจากเด้อ ถ่ามาเว้านำนี่เด้อ <laughs> จั่งเทื่อก็ขึ้น ก็บ่ได้เขียนอีหยัง ตรงคอนเทนต์นั่นเนาะ ว่าคุณจะมาพูดเรื่องอะไรนะ ก็หาหม่องเขียนบ่พ้อเนาะ เฮ็ดบ่เป็น มันเป็นภาษาอังกฤษ บัดนี้คันเฮ็ดแล้วอะ คันสิมาคุมเฮ็ดก็ย้านเจ้าของกดผิดกดถูก ย้านมันหายตกฮ้านไปอีก ก็เลยบ่เฮ็ด มันก็เลยเป็นแบบนั้นนะคะ คันแม่นของอีกอันหนึ่งอัน ของอันหัวเป็ดน่ะ เขียนเป็นอยู่ค่ะ หาหม่องเขียนเป็น อันนี้บ่ฮู้ บ่ฮู้สิเขียนหม่องใด จะมันไข่หลาย ไข่หลายแซ่บแฮงพี่น้อง พิซซ่าเนี่ย พิซซ่านี่สิถ่ายไปก่อนค่ะ อยู่ฝั่งนี้ก่อน บ่ต้องมาจ๋ากัน อยู่ไผอยู่มัน น้ำตำบักหุ่งข่อยเลยจานออกไป ค่ะพี่น้องก็สิบ่เว้าหยังหลายเนาะค่ะเนาะ รายงานตัวซื่อๆว่ามื้อนี้ได้กินแมงกิหรีด เห็นบ่มาดามอยู่เมืองนอกได้กินแมงกิหรีด <laughs> แคบหมูก็เฮ็ดเอง แคบหมูเฮ็ดเอง สั่งหนังหมูมา 2 กิโลพี่น้อง สั่งมา 2 กิโล <coughs> กรอบดีดี เอาเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวคลิปมันจะยาวโพด มาทักทายซื่อๆค่ะ มาโซ่ไมค์ใหม่บัด มาโซ่ไมค์ใหม่แล้วก็สิอยากฟังเสียงว่ามันสิดังดีบ่เนาะค่ะเนาะ ติดอยู่นี่ บ่ฮู้เด้ว่าเฮ็ดผิดหรือเฮ็ดถูก พุ้นน่ะ สายมันน่ะ ไผสิฮู้ว่าอันใด บ่ฮู้แล้วอันใดเปิดอันใดปิด ลองเบิ่งเนาะค่ะ เอาเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชมคลิปเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะ มากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้มาดามเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ